สหรัฐอเมริกาถูกโจมตีถึงใจกลางประเทศ การโจมตีครั้งนี้ปลุกยักษ์หลับให้ตื่นขึ้น ความโกรธแค้น ความเศร้าโศก และความต้องการความยุติธรรม ได้แผ่ซ่านไปทั่วประเทศ ประธานาธิบดีในตอนนั้น จอร์จ W. บุช ได้ประกาศสงครามต่อต้านการก่อการร้าย หลังจากที่รู้ว่าเหตุวินาศกรรมนี้ถูกวางแผนโดยกลุ่มอัลกออิดะห์ ตำรวจโลกจึงมุ่งเป้าไปยังผู้นำสูงสุดของกลุ่ม นั่นคืออุซามาบินลาเดน ซึ่งหลบซ่อนตัวอยู่ในอัฟกานิสถาน ภายใต้การคุ้มครองของรัฐบาลตาลิบัน ช่วงเวลาแห่งความสับสน ความหวาดกลัว และการค้นหาความจริง ตั้งแต่วินาทีแรกที่เครื่องบินชนตึก อารมณ์ที่เข้าครอบงำคนสหรัฐ คือความสับสนและความไม่เชื่อ แต่เมื่อเครื่องบินลำที่สองพุ่งชนตึกแฝดอย่างจงใจ ความรู้สึกก็เปลี่ยนเป็นความตกตะลึง และความหวาดกลัวอย่างที่สุด ว่านี่คือการโจมตีต่อประเทศชาติ แม้จะเกิดความโกลาหล แต่หน่วยงานข่าวกรองและสืบสวน ทั้ง FBI และ CIA ก็เริ่มทำงานทันที พวกเขามีสัญชาตญาณที่แข็งแกร่งมาก พวกเขาชี้ไปที่กลุ่มก่อการร้ายข้ามชาติอย่างอัลกออิดะห์และผู้สั่งการก็คืออุซามาบินลาเดนทันที เพราะก่อนหน้านี้อัลกออิดะห์เคยโจมตีสหรัฐมาก่อนแล้ว ในเหตุการณ์ระเบิด World Trade Center ปี 1993 ระเบิดสถานทูตปี 1998 รวมถึงการลอบโจมตีเรือรบ USS Cole ในปี 2000 พวกเขาเคยประกาศสงครามศักดิ์สิทธิ์หรือยีฮาดต่อสหรัฐมาแล้วหลายครั้ง อีกทั้งเรื่องรูปแบบการโจมตีที่เป็นการโจมตีด้วยการพลีชีพ หรือ Suicide Attack สเกลการทำลายล้างใหญ่กว่ากลุ่มอื่นๆ เจ้าหน้าที่ FBI บอกว่ามันสอดคล้องกับความสามารถและปรัชญาของอัลกออิดะห์อย่างชัดเจน